สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้ว มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดคอกเสริมให้ตั๊กแตนน้อยจ้า เนื่องจากไข่ตั๊กแตนของคุณยายฟักดีขนาดจ้า ฟักดีจนคอกเดียวล้นออกมาจ้า คันสิใส่ในคอกเดียวหมดก็ย้านมันกัดกันกินจ้า คอกเสริมก็เลยต้องเข้าจ้า มุ้งนี้เป็นมุ้งเก่าจ้า ผ่านการเลี้ยงมาห้าเทื่อแล้ว รูสะวอสะแวจากการที่ตั๊กแตนเอาก้นแหย่ ก็มีวิธีแก้ไข คุณยายก็เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปการซักมุ้งได้จ้า มุ้งเราก็สิได้กลับมาใช้งานได้อีกหลายๆเทื่อจ้า บ่ต้องซื้อมุ้งใหม่ เพราะว่ามุ้งมันก็มีราคาสูงเนาะจ้ะเนาะ ตั๊กแตนก็เลี้ยงยากยากซะล่ะ เอามุ้งเก่ากลับมาใช้ใหม่ได้ตลอดจ้า มีคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตอนแรกก็กางมุ้งจ้า กางมุ้งให้เรียบร้อยซะก่อน มุ้งก็สิหย่อนแหน่ตึงแหน่ตามประสาสไตล์คุณยายนี่ล่ะจ้า เพราะว่ามันบ่มาตรฐานกับไอ้คอกเนาะจ้ะเนาะ นี่คือคอกที่เราสิย้ายไปจ้ะ คอกนี้ก็ฟักมาเจ็ดแปดมื้อแล้วจ้ะ ตัวใดฟักก่อนก็สิใหญ่แล้ว เราก็ต้องย้ายรุ่นที่สองออกจ้ะ คอกหนึ่งก็สิใช้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ก็สิย้ายไปคอกใหม่ เพราะว่ามันสิใหญ่บ่ทันกัน หน้าร้อนตั๊กแตนสิฟักดีฟักง่ายจ้า อากาศอุณหภูมิมันให้เนาะจ้ะเนาะ บ่คือหน้าหนาว หน้าหนาวสิเลี้ยงยากจ้ะ กล่องนี้ก็บ่ทันได้ฟักจ้ะ น่าจะอีกสี่ห้ามื้อจ้ะกล่องนี้ คอกนี้ใส่อยู่สองกล่องจ้ะ ก็สิประมาณสี่ห้าขีดจ้ะ สามกล่องรวมกันนี่ นี่คืออัตราการฟักจ้า เราก็เริ่มย้ายกันออกไปจ้ะ เคาะๆออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ่ซั้นมันสิกระโดดออกมา นำเก็บบ่ได้ดอกจ้ะ ตัวน้อยน้อยเด่น อั่น เต้นไวไวซะล่ะ เราก็ย้ายมาคอกใหม่เรียบร้อย ย้ายมาสองกล่องจ้ะ อีกกล่องหนึ่งก็มื้ออื่นก็ค่อยเอาออกมาก็ได้จ้ะ เพราะว่ามันบ่ฟักง่าย ย้ายมาแล้วเราก็พรมน้ำให้เรียบร้อยจ้ะ หน้าขุยบักพร้าวมันสิแห้ง เราก็พรมพรมให้มันชื้นชื้น ให้มันชุ่มชุ่ม พรมทั้งสองกล่องเลยจ้ะ ให้เพิ่นมาฟักอยู่คอกนี้ต่อจ้ะ คอกนี้ก็สิฟักอีกเจ็ดมื้อ คันยังฟักบ่หมดเราก็สิย้ายไปคอกที่สามจ้ะ แต่ว่าก็น่าสิหมดจ้ะ เพราะว่ามันก็ไล่ไล่กันจ้ะ เอาไข่อบไล่ไล่กัน เสร็จแล้วกับการย้ายไข่ตั๊กแตนขั้นตอนต่อไปก็ไปหาหญ้ามาให้ตั๊กแตนจ้า หญ้าตั๊กแตนของคุณยายก็สิอยู่รอบรอบบ้านจ้ะ สิปลูกไว้รอบบ้าน เพราะว่าไปไกลบ่ได้เลี้ยงหลานเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารเสริมของตั๊กแตนน้อยจ้ะ ก็คือรำละเอียด ผู้ใดมีรำหยาบเราก็สามารถเอามาร่อนให้เป็นรำละเอียดได้จ้ะ ตอนน้อยน้อยก็ให้เพิ่นกินรำละเอียดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแข้วเพิ่นยังน้อยอยู่ เราก็ร่อนร่อนรำซะก่อน ส่วนรำแก่เราก็สามารถเก็บไว้ให้เพิ่นกินตอนใหญ่ได้จ้ะ สำหรับผู้ใดบ่มีหญ้า หาหญ้าลำบากจ้าช่วงหน้าร้อน ให้กินรำเสริมไปจ้า ตั๊กแตนมันสิได้แข็งแรง การเติบโตสิได้บ่อ่อนแอต่อโรคภัยจ้า นี่คืออาหารเสริมของคุณยายจ้า รำละเอียดสำหรับตั๊กแตนน้อย แล้วก็หญ้าหวานอ่อนอ่อน เราก็เอาไปให้น้องตั๊กแตนกินกันเลย ฟักออกมามื้อสองมื้อแรกเพิ่นสิบ่ทันกินอาหารเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าเราก็เอาหญ้าเข้าไปให้เพิ่นลี้ให้เพิ่น ให้เพิ่นหลบแดดจ้า หญ้าเราก็บ่ต้องให้หลายจ้าช่วงแรกแรก ก็ให้พอบางบาง พอให้เพิ่นได้แทะได้เล็มซะก่อนจ้า บ่ต้องจัดหนัก รำอ่อนก็คืออาหารเสริมจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้าเด้อ คลิปต่อไปคุณยายสิมาเว้าเรื่องหยังก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่จ้า